ข้อ สี่สิบสาม ชายชราที่ค้างคา มันไม่ใช่หนทางไกลที่จะไป แต่โยนไปพร้อมกัน นอกจากนี้ยังมีความล่าช้า เมื่อคุณมาถึงเมืองนั้น ตอนเย็นแล้ว ฉันลงจากรถไฟ เรียกว่าชิน เยเฮน มันยังปิดอยู่ ดังนั้นฉันจึงต้องตรงไปที่บ้านกับลู คริเพอร์ ฉันอยากพบชินเยเฮนก่อน แล้ววางแผน ขึ้นแท็กซี่ ฉันกำลังแสดงที่อยู่ให้คนขับ พิกกี้แบ็กยังถามสองสามคำ เฮ้อาจารย์ ไปที่ที่อยู่นี้ เฮ้ โอเค อ๋อ คุณรู้จักบ้านหลังนี้ไหม เร่อ เขาเป็นอย่างไรบ้าง คุณจะซื้อบ้านหรือไม่ ไม่ต้องพูดถึงทำเลที่ตั้งของบ้านหลังนี้ดีจริงๆ มันไม่ได้อยู่ในใจกลางเมือง แต่ก็ยังอยู่ริมถนนสายหลักในเมือง ง่ายต่อการไปทุกที่ นอกจากนี้ยังมีมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับประเทศอยู่ติดกัน สภาพแวดล้อมและที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ดีมาก โอ้ ขอบคุณ เรามาถึงที่อยู่ที่ชินเยฮันให้ไว้ ฉันประหลาดใจ บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านฆาตกรรม ไม่เพียงแต่ไม่ดุร้าย ยังมีคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ถึงพื้นดิน เป็นหญิงชราคนหนึ่งที่เปิดประตูให้เรา ไม่หนุ่ม แต่ก็ยังกระฉับกระเฉงมากในการรับชม ฉันตรงประเด็น คุณกำลังมองหาการขายบ้านของคุณหรือไม่ หญิงชราพยักหน้า ดังนั้นเขาจึงปล่อยให้เราเข้าไป ในเวลานี้ชินเยเฮนยังไม่มา ฉันคิดในใจว่าบางทีเขาอาจจะล่าช้าเพราะบางสิ่งบางอย่าง แต่ฉันอยู่ที่นี่แล้ว ฉันถามสั้นๆเกี่ยวกับสถานการณ์ของบ้าน รอจนกว่าชินเยเฮนจะมาถึง นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดเวลา ป้า เกิดอะไรขึ้นกับบ้านของคุณ บ้านหลังนี้เคยเป็นที่ที่ภรรยาและฉันอาศัยอยู่ แต่ภรรยาของฉันเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานมานี้ ลูกชายและลูกสาวอยู่ต่างประเทศ ดังนั้นฉันจะขายบ้าน ไปต่างประเทศเพื่ออยู่กับลูกๆของคุณ สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณไม่ต้องเห็นสิ่งต่างๆและคิดถึงผู้คนในบ้านหลังนี้ ถือได้ว่ามีการพึ่งพา ฉันลุกขึ้นเดินไปรอบๆบ้าน รูปแบบห้องสามห้องนอนและสองห้องนั่งเล่น มีพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรโดยการตรวจสอบด้วยสายตา แม้ว่าการตกแต่งจะไม่หรูหราแต่ก็ยังสง่างาม มองไปรอบ ฮ่าฮ่า ฉันค่อนข้างพอใจกับการวางแนวของบ้านหรืออะไรสักอย่าง ดี คุณจะขายได้เท่าไหร่ เจ็ดหมื่น บาท หญิงชราเสนอราคาค่อนข้างถูก ฉันตื่นเต้นเล็กน้อย แต่ฉันคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้สักครู่ ฉันคิดว่าชินเยฮันขอให้ฉันมาที่บ้านหลังนี้ ฉันเกรงว่ามันไม่ง่ายนักที่จะหยิบความหย่อน ห้าห้าราคาถูก อ่า ป้า บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรผิดปกติเหรอ บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ถ้าคุณต้องการซื้อ เป็นที่พึงปรารถนาที่จะเพิ่มเงื่อนไขในสัญญา แค่ต้องอยู่คนเดียว และห้องนอนด้านในควรเหมือนเดิมเสมอ สภาพของเขารุนแรงเกินไป มันเทียบเท่ากับฉันซื้อบ้านหลังนี้ มันเพิ่งกระแทกเข้าที่มือของเขา ทำไมคุณถึงมีคำขอเช่นนี้ ชายชราของครอบครัวเราไม่เคยจากไป ยังอยู่ในห้องนอนนั้น จริงๆแล้วฉันไม่อยากจากไป แต่การอยู่ที่นี่แบบนี้ไม่ใช่ทางเลือก และไม่ใช่ว่าฉันไม่ให้คนอื่นแต่ต้องห้องนอนด้านใน เพียงแต่ชายชราของเรามีอารมณ์ร้อน บางครั้งสิ่งต่างๆจะถูกทิ้งไว้ข้างใน ถ้วยชาหรืออะไรสักอย่าง ถ้าคุณไม่ให้อะไรเขาทุบมัน เขาเดินไปมาในตอนกลางคืน สามารถเดินได้ทั้งคืน ฉันรู้สึกสงสารเธอเช่นกัน ถ้าเหนื่อยก็มีแค่ทำอะไร ส่งถ้วยเข้าไปสองสามถ้วยและตั้งค่า ฉันกลัวว่าฉันจะทำให้คนอื่นกลัวเมื่อถึงเวลา ท้ายที่สุดก็เป็นภรรยาของฉัน ทำให้ใครกลัว ฉันไม่ปล่อยมัน มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ นี่ไม่ใช่ผีสิงเหรอ แต่ฟังหญิงชรา ยกเว้นไม่กี่ถ้วย สิ่งนั้นดูเหมือนจะไม่มีทักษะที่ยอดเยี่ยม แต่ฉันไม่มีความสามารถอีกต่อไป เขาก็น่ารำคาญเช่นกัน ฉันลังเลที่จะรอให้ชินเยฮัน มา ลองคิดดูในระยะยาว ฉันไม่ได้คาดหวังว่าลูคริปเปอร์จะค่อนข้างกล้าหาญ พาเราเข้าไปในห้องนอน ลูคริปเปอร์ขอให้หญิงชราพาเราเข้าไปในห้องนอนโดยตรง ฉันแค่ตามหลัง ห้องนอนสะอาดมาก กำแพงด้านหนึ่งถูกทุบเข้าไปในตู้หนังสือขนาดใหญ่ โดยพื้นฐานแล้วมันเต็มไปด้วยหนังสือ และมันก็เป็นอย่างที่หญิงชราพูด มีถ้วยหลายถ้วยบนโต๊ะข้างเตียงเล็กๆข้างเตียง ฉันจะเข้าไปในบ้านหลังนี้ จริงๆแล้วไม่มีความรู้สึกอึดอัด แต่ลูคริปดูเหมือนจะรู้สึกบางอย่าง ตรงขมวดคิ้ว ฉันดูมัน เราสามคนเลิกกัน ชายง่อยถามหญิงชราคำถาม ชายชราของคุณตายได้อย่างไร โอเค หญิงชราเปิดกล่องสนทนาในขณะนี้ ชายชราในครอบครัวของฉันเป็นศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัย มีงานอดิเรกสองอย่างในชีวิตนี้ หนึ่งคือการศึกษาความรู้ อีกคนกำลังเล่นหมากรุก รอจนกว่าคุณจะเกษียณอายุ โดยพื้นฐานแล้วฉันมุ่งเน้นพลังงานไปกับการเล่นหมากรุก บางครั้งฉันมักจะดึงผู้ขับขี่บางคนกลับบ้านเพื่อเคลื่อนไหว ฉันสามารถทำได้ในวันรุ่งขึ้น เพียงครึ่งเดือนก่อนที่เขาจะจากไป อาจเป็นไปได้ว่าฉันได้พบกับคนที่มีทักษะหมากรุกเป็นพิเศษ เธอลากคนนั้นกลับบ้านทุกวันเพื่อเล่นหมากรุก ในตอนท้ายของแต่ละครั้งก็ยังไม่มีที่สิ้นสุด ลงมาหลายครั้ง อาจเป็นเพราะร่างกายของเธอไม่สามารถยึดมั่นได้ คืนหนึ่งฉันหัวใจวาย และมันก็เป็นเช่นนั้น เธอนอนอยู่ข้างๆ ฉัน ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนตายแล้วหรือเปล่า ยังอยู่ในตอนเช้า ฉันผลักมันและพบว่าร่างกายของฉันแข็ง ฟังหญิงชรา ฉันก็สับสนเหมือนกัน เขาควรได้รับการพิจารณาว่าเป็นจุดจบของชีวิตของเขา มีเหตุผลว่าฉันควรจะกลับชาติมาเกิด ฉันหันศีรษะไปมองชินเยฮันเป็นประจำ ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเห็นว่าลูคริเพอร์ก็สับสนเช่นกัน ดูเหมือนว่าเขาจะรอให้ชินเยฮันมาได้เท่านั้น เพื่อแก้ปัญหา ป้า อ้อ มีบางสิ่งที่ฉันมองไม่เห็นดี เรามาพูดถึงรายละเอียดเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีคนผมยาวมาหาฉัน คุณบอกว่าเราเคยมาที่นี่ แค่ขอให้เขาโทรหาฉัน ดี ทิสมีอะไรผิดปกติ คุณเห็นไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันคิดว่าเป็นเช่นนั้น มันอาจจะแปลกไปหน่อย เพราะเมื่อกี้เราไปดูห้องนอน มีกำแพงหนังสือ พูดอย่างเคร่งครัด หนังสือเล่มนี้สามารถปัดเป่าวิญญาณชั่วร้ายได้ เพราะคำพูดถูกต้อง สิ่งที่เรียกว่าความชั่วร้ายไม่ได้มีชัยเหนือความดี นี่คือเหตุผล โดยปกติห้องสมุดเป็นสถานที่ที่สะอาดมาก และมันก็เป็นเช่นนั้น ผีของชายชรายังคงอาศัยอยู่ในห้องนอนนั้น สิ่งนี้ต้องไม่สมเหตุสมผล แม้ว่าลูคริเพอร์จะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร แล้วคำพูดล่ะ แต่ก็ทำให้ผู้คนรู้สึกว่ามีความจริงอยู่บ้าง คำพูดสามารถปัดเป่าวิญญาณชั่วร้ายได้ สิ่งนี้ควรจะเป็นจริง มิฉะนั้นคำที่เขียนบนกระดาษรูน มันจะมีผลในการขับไล่วิญญาณชั่วร้ายได้อย่างไร น่าเสียดายที่เราสองคนไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับอภิปรัชญามากนัก ไม่สามารถพูดคุยได้ ฉันต้องหาโรงแรมมาพักก่อน ฉันนอนไม่ค่อยหลับ ฉันกังวลเสมอว่าจะพลาดสายจากชิน เยเฮน ตื่นขึ้นมาเมื่อคุณนอนหลับ อนิจจามันจนถึงรุ่งสาง แต่เขายังไม่ได้ยินจากเขา ชินเยเฮนจะไม่มา ไม่มีทางเริ่มต้นกับบ้านหลังนี้ได้ ตอนนี้ฉันอยู่ในตำแหน่งที่น่าอึดอัดใจ คุณบอกว่ากลับไป ฉันกลัวว่าเขาจะมา เราสองคนพลาดไป อย่ากลับไป ฉันรอได้แค่ที่นี่ อนิจจาอย่ารีบร้อน คุณรอ แล้วไง ไปบ้านและถามอีกสักหน่อย บางทีเราอาจจะหาทางออก เพราะหลายครั้ง สิ่งแปลกประหลาดเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องแก้ไขด้วยความช่วยเหลือของเวทมนต์ ชายชราไม่เคยจากไป มันอาจจะเป็นบางอย่างที่ขาดหายไป ดี เขามีประเด็น อดีตเจ้าหน้าที่ราชวงศ์ ไม่ใช่เพราะพระราชกฤษฎีกาศักดิ์สิทธิ์ที่เขาปฏิเสธที่จะกลับชาติมาเกิดหรือ บางทีพวกเขาอาจอยู่ที่บ้าน นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่ชายชราวางไม่ได้ เราสองคนจึงไปที่บ้านอีกครั้ง ฉันคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ตลอดทาง ในกรณีที่ชายชราคิดถึงหญิงชราในครอบครัวของพวกเขา จากนั้นก็เป็นการไม่ปรากฏตัวโดยสิ้นเชิง